มิสเตอร์รันทวาพ่อของเอกัมกับมาลิกาออกมาคุยโทรศัพท์ที่ลานจอดรถนักเลงกลุ่มหนึ่งเข้ามาหาเขาเขาเตือนให้พวกนั้นอย่าได้ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องที่นี่นักเลงบอกให้รันทวาไปขู่คนอื่นเพราะพวกเขาไม่กลัวเขารู้วิธีที่จะทำให้รันทวาสยบยอมอยู่ที่แทบเท้าพวกเขารันทวาบอกว่าดูเหมือนพวกเขาจะลืมการเฆี่ยนตีที่พวกเขาเคยโดนในคุกไปแล้วและเขาไม่ต้องการให้การกระทำแบบนั้นเกิดขึ้นที่นี่เพราะมันเป็นงานแต่งงานลูกชายของเพื่อนของเขาพวกนักเลงขู่ว่าจะหาทางล้างแค้นรันทวาอย่างแน่นอนและเขาจะต้องเสียใจเขาจะไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้ไปตลอดชีวิตกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขารันทวาบอกเขาไม่กลัวคำขู่และไล่พวกนักเลงให้ออกไปจากที่นี่พวกนักเลงก็เดินจากไปรันทวากลับเข้ามาในงานภรรยาของเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นและคนที่มาคุยกับเขาเป็นใครรันทวาบอกตัวเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและเป็นธรรมดาที่จะต้องมีศัตรูมากมายเขาบอกให้เธอไม่ต้องกังวลเพราะเขาได้สอนบทเรียนให้คนพวกนั้นไปแล้วแต่ก่อนที่พวกนั้นจะกลับมาอีกครั้งและทำให้งานเสียพวกเขาควรจะออกไปจากที่นี่เขาถามถึงเอกัมกับมัลลิกาภรรยาของเขาก็บอกว่าพวกเด็กๆกำลังเล่นสนุกกันอยู่ในขณะที่ทุกคนกำลังเต้นอย่างสนุกสนานนัสคิดถึงจัสมินและคิดว่ามันคงจะดีมากถ้าหากแม่อยู่ที่นี่กับเธอด้วยเธอก็จินตนาการว่าจัสมินมาหาเธอและเต้นกับเทโจอย่างสนุกสนานแต่แล้วจัสมินก็หายไปนัสมีสีหน้าเศร้าสร้อยเนมัตเห็นนัสยืนเศร้าจึงให้เธอยิ้มบอกว่าฟาเต้กับเทโจวางแผนที่จะเซอร์ไพรส์เธอด้วยพวกนักเลงกลับมาที่ลานจอดรถเขาสั่งให้ลูกน้องตัดสายเบรกรถยนต์ของรันทวาซึ่งเขาเข้าใจผิดว่ารถของคุชเบียเป็นรถของรันทวาลูกน้องทำตามที่เขาบอกและพากันจากไปกรูปีถามคุชเบียว่าเขาได้สั่งให้คนงานประดับประดาตกแต่งรถยนต์ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยดอกไม้แล้วใช่หรือไม่เขาบอกว่าเขาได้สั่งไปแล้วและให้เธอไม่ต้องกังวลต่อมาทุกคนออกมาที่ลานจอดรถนัสบอกให้เนมัตขึ้นรถกลับบ้านกับเธอและพวกเธอจะได้ดูวิดีโอที่ถ่ายไว้ด้วยกันระหว่างทางเทโจอนุญาตให้เนมัตไปกับนัสได้ทั้งสองจะเดินไปที่รถเทโจเรียกเนมัตบอกว่าเธอมีบางอย่างที่จะบอกเนมัตส่งกล้องถ่ายรูปให้นัสบอกให้นัสบันทึกวิดีโอเอาไว้ เทโจบอกเนมัตว่าเธอต้องการจะขอบคุณเนมัตที่เป็นของขวัญที่งดงามที่สุดในชีวิตของพวกเขาซึ่งไม่มีใครสามารถให้พวกเขาได้ฟาเต้บอกเนมัตว่าเธอทำสิ่งนี้ให้เป็นไปได้พวกเขาจึงรักเธอมากเนมัตบอกว่าเธอก็รักพวกเขาเช่นเดียวกันทั้งสามก็สวมกอดกันอย่างมีความสุขเนมัตเข้ามากอดกรูปีคูชเบียปู่และย่าปู่บอกเนมัตว่าเธอทำราวกับว่าพวกเขาจะไม่ได้เจอกันอีกคูชเบียบอกเนมัตว่าเธอไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนี้เพราะพวกเขาจะไปสนุกกันต่อที่บ้านเนมัตบอกว่าเธอแค่รู้สึกอยากทำอย่างนั้นนาสมองดูเนมัตด้วยความอิจฉา เนมัตจะเดินจากไปแต่ผ้าคลุมไหล่เธอเกี่ยวเข้ากับเครื่องประดับของเทโจฟาเต้และเทโจร้องเรียกเนมัตเทโจถามเนมัตว่าเธอเป็นอะไรของพวกเขาเนมัตบอกว่าเธอเป็นลูกสาวสุดที่รักของพวกเขาเทโจบอกพวกเขารักเธอทั้งสามก็สวมกอดกันอีกครั้งเทโจเรียกนัสเข้ามาหาและกอดเธอไว้ฟาเต้เตือนว่าพวกเขาจะต้องไปแล้วเทโจบอกเนมัตกับนัสให้ดูแลตัวเองและพวกเขาจะขับรถตามไปเนมัตล่ำลาทุกคนและไปขึ้นรถกับนัสฟาเต้บอกคุชเบียว่าเขาจะไปจ่ายเงินที่ค้างอยู่แล้วจะรีบกลับมาเนมัตและนัสกลับมาถึงบ้านพร้อมกับญาติฝ่ายเจ้าสาวอภิราชบอกให้ทุกคนเริ่มงานเฉลิมฉลองและเต้นรำรูปี้บอกว่าพวกคุชเบียยังกลับมาไม่ถึงบ้านเลยอภิราชบอกให้รูปี้ไม่ต้องกังวลฟาเต้และเทโจนั่งอยู่บนรถกับญาติฝ่ายเจ้าบ่าวคุชเบียขับรถและถามปู่ว่ามีเรื่องตลกอะไรเกิดขึ้นในงานแต่งงานของเขาบ้างหรือไม่ปู่เล่าว่าตอนที่เขาเห็นย่าครั้งแรกเธอยิ้มและมองมาที่เขาด้วยหางตาและเขาก็ตกหลุมรักเธอตั้งแต่นั้นทุกคนหัวเราะอย่างมีความสุขคุชเบียพยายามเหยียบเบรกและบอกทุกคนว่าเบรกไม่ทำงานทุกคนก็ตกใจมากรูปี้เป็นกังวลที่พวกเขากลับมาถึงบ้านนานแล้วแต่พวกคุชเบียยังไม่กลับมาอีกทั้งที่ขับรถตามกันมาและตอนนี้พวกเขาควรจะถึงบ้านแล้วเลิฟลี่บอกสันติไปเตรียมถาดสำหรับทำอารตีเพราะเมื่อฟาเต้กับเทโจมาถึงพวกเขาจะได้ทำพิธีต้อนรับสันติบอกว่าเธอจะรีบไปเตรียมฟาเต้บอกให้พ่อเข้าเกียร์หนึ่งและปล่อยคลัตช์แล้วรถจะหยุดวิ่งคูชเบียก็ทำตามบอกว่ามันไม่ได้ผล ปู่บอกว่ามีรถกำลังสวนทางมาคุชเบียก็หักหลบได้ฟาเต้บอกให้คุชเบียขับรถพุ่งชนต้นไม้ใหญ่และบอกให้ทุกคนหาที่ยึดเกาะและจับกันไว้ให้แน่นๆคุชเบียบอกว่าเขาจะมองหาต้นไม้ทุกคนบอกให้คุชเบียระมัดระวังทันใดนั้นคุชเบียหักหลบรถคันหนึ่งที่สวนทางมาตรงทางโค้งและทำให้รถของพวกเขาพลิกคว่ำกลิ้งตกลงข้างทางสันติเห็นเปลวไฟของตะเกียงริบดีและดับลงเธอก็วิตกกังวลสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นครอบครัวของคุชเบียเสียชีวิตในที่เกิดเหตุฟาเต้พยายามคานออกมาจากซากรถเขาเห็นเทโจนอนอยู่ไม่ไกลเทโจหันมาเห็นฟาเต้ที่พยายามคานมาหาเธอทั้งสองพยายามจะจับมือกันและร้องไห้เขาบอกเธอว่าเขาจะพูดชื่อของเธออยู่เสมอหลังจากที่เขาตายไปแล้วเธอบอกพวกเขามีชีวิตอยู่ด้วยกันและจะตายไปด้วยกันเขาบอกว่าแม้แต่ความตายก็จะไม่สามารถพรากพวกเราให้จากกันได้ฟาเต้จูบเธอทั้งสองก็นึกถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาของพวกเขาก่อนจะสิ้นใจ รูปี้ได้รับแจ้งข่าวอุบัติเหตุของพวกเขาจึงบอกให้ทุกคนรู้สันติทำถาดอารตีร่วงตกพื้นและส่วนเซจะล้มรูปี้ปล่อยโทรศัพท์ร่วงตกพื้นทุกคนตกใจมากและร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจเนมัตนึกถึงตอนที่เธอล่ำลาฟาเต้กับเทโจซึ่งมันเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้เห็นหน้าพวกเขาเธอกรีดร้องว่ามันไม่เป็นความจริงนาสบอกเนมัตว่าตอนนี้พวกเธอจะต้องดูแลกันเองแล้วเธอขอให้เนมัตสัญญาว่าพวกเธอจะอยู่ด้วยกันตลอดไปทั้งสองก็ร้องไห้และสวมกอดกันเวลา 16 ปีผ่านไปเอกัมกับเนมัตวิ่งไล่จับกันอยู่ในทุ่งแห่งหนึ่งเขาจับเธอได้และคว้าเธอมากอดทำให้พวกเขาล้มกลิ้งไปกับพื้นเขาบอกให้เธอหยุดถามว่าเธอจะให้เขาวิ่งตามไปอีกนานแค่ไหนเธอบอกว่าเขาจับเธอได้เพราะว่าเขาโกงเธอลุกขึ้นว่าเขาทำให้เสื้อผ้าเธอจะต้องสกปรกเขาบอกเขาจะเป็นลมพายุถ้าเธอเป็นคลื่นทะเลและถ้าเป็นเจ้าหญิงเขาก็จะเป็นเจ้าชายเธอบอกว่าคำพูดของเขานั้นโบราณมากบอกให้เขาพูดอะไรใหม่ๆบ้างทำไมเขาถึงชอบทำตัวเหมือนคนโบราณเธอก็แสดงกุญแจรถจี๊ปที่แอบขโมยมาให้เขาดูเธออยากจะขับรถเองและวิ่งหนีไปเขาบอกให้เธอหยุดและวิ่งตามเธอไป เนมัตวิ่งมาที่รถจิ๊บเอกัมบอกเธอว่าอย่าทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามเธอไปมากกว่านี้เธอบอกเธอเห็นเขาดูมีความสุขอยู่เสมอเมื่อจะต้องไล่ตามเธอแล้วตอนนี้เขาเป็นอะไรไปเขาก็ดึงเธอเข้ามากอดบอกเขากลัวว่าจะมีคนอื่นมาหาเธอก่อนเขาเธอบอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาก็จะต้องยอมให้เธอขับรถคันใหม่ของเขาเขาปฏิเสธว่ามันไม่ใช่รถใหม่แต่เป็นรถมือสองเธอแย้งว่ามันใหม่สำหรับพวกเขาและมันเป็นรถจิ๊บคันแรกของพวกเขาด้วยพวกเขาจะไปทุกที่ด้วยรถคันนี้ไม่ว่าจะไปดูหนังหรือว่าไปกินข้าวเย็นและเขาจะได้รับรถจิ๊บตำรวจเป็นของตัวเองอยู่แล้วหลังจากการฝึกอบรมเสร็จสิ้นดังนั้นตอนนี้รถคันนี้จึงเป็นของเธอพวกเขาจะไม่ขายมันอย่างเด็ดขาดเขาก็เห็นด้วยเธอบอกว่ายิ่งไปกว่านั้นพวกเขามีข้อจำกัดเรื่องเวลาอันที่จริงเขาก็จะจบการศึกษาจากสถาบันของเขาในขณะที่เธอจะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแล้วชีวิตใหม่ของพวกเขาก็จะเริ่มต้นขึ้นเอกัมนิ่งเงียบไปเนมัตถามว่าเขาเป็นอะไรไปทำไมจู่ๆรอยยิ้มของเขาถึงได้หายไปเขาคิดอะไรอยู่เขาบอกว่าชีวิตของพวกเขาจะเริ่มต้นได้ก็ต่อเมื่อพ่อของเขาเห็นด้วยและพ่อของเขาก็ได้ส่งสัญญาณเตือนเรื่องความรักของพวกเขาแล้วเธอถามว่าหมายความว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างนั้นหรือพวกเขาจะไม่ได้แต่งงานกันอย่างนั้นหรือเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของเขาเขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่ทำให้พ่อของเขากระวนกระวายใจอยู่ตลอดเวลาเขาสงสัยว่าทำไมพ่อของเขาถึงได้ต่อต้านความรักของพวกเขารันทวาอยู่ในห้องมืดๆนึกถึงคำพูดของพวกนักเลงที่เคยบอกเขาว่าเขาจะต้องเสียใจและเขาจะไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้ตลอดชีวิตกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา เขาก็นึกถึงอุบัติเหตุของครอบครัวคูชเบียเมื่อ 16 ปีก่อน เนมัตบอกเอกัมว่าพ่อของเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ถ้าหากเขาไปคุยให้รู้เรื่องแต่เขาคงจะไม่กล้าเขาปฏิเสธบอกว่าพ่อของเขาต่อต้านเขาเสมอเรื่องที่เขาเข้าฝึกที่โรงเรียนตำรวจแต่เขาไม่ฟังพ่อของเขานั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาไม่ได้พูดคุยกันอีกเลยเธอบอกว่าการพูดคุยกันจะช่วยแก้ปัญหาได้เสมอให้เขาไปคุยกับพ่อของเขาบางทีมันอาจจะได้ผล รันทวารู้สึกผิดกับการตายของครอบครัวคุชเบียเขาบอกตัวเองว่าเขาต้องรับผิดชอบต่ออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นและเรื่องนี้จะคอยตามหลอกหลอนเข้าไปตลอดชีวิตเขาคิดว่าถ้าความลับนี้ถูกเปิดเผยขึ้นมาชีวิตของเขากับลูกๆจะต้องพังพินาศเขาจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด